ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA ยี่สิบสอง ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น fifa mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก รับซื้อขาย ไอ ดี อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online สี่ by แอด Flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม วิสาเกมมิ่ง บริการจำหน่ายบัตร พี เอส เอ็น มีทั้งบัตรเงินสด PlayStation Store และบัตร PlayStation Plus ถูกกว่าเติมเอง การันตีปลอดภัยผู้ใช้บริการกว่า หนึ่งแสน คน ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
ทีมกูบินอีกแล้ว ทีมกูบินอีกแล้ว สภาพทีมตอนนี้เหลือเท่านี้ครับ เหลือเท่านี้แหละทีมผม เดี๋ยวเราเปิดปุ๊บเราจะไม่ดูว่าได้ตัวอะไรเว้ยเราจะเก็บเข้าไปใน ในในในคลับเราเก็บเข้าไปในคลับแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวไปไล่หาดูทีละตัวว่าออกมาเป็นไปไปไปนั่งไล่หาดูทีละทีมชาติว่าออกมาเป็นตัวอะไร ขอให้โชคดีครับ สายฟรีครับ ขอให้โชคดีว่ะน้อง ขอให้โชคดีน้องชาย จัดไป จัดไป กดไปละ ฟังจากเสียงผมว่า เหมือนจะได้ตัวดีเลยว่ะผมฟังจากเสียง เก็บได้ครับไม่ซ้ำไม่ซ้ำ เพราะฉะนั้นตัด ตัดฟิลิปลามกับ ตัดฟิลิปลามกับอ่า ปีโลไปได้เลย เริ่มต้นที่เวลส์ครับผมนะ เวลส์มีเอ่อเอียนรัชแล้วก็ ไลอันกิกส์ ไม่มีครับไม่อยู่ในเวลส์ยูเครน อังเดเชฟเชนโก ไม่มีครับสกอตแลนด์เคนนี่ดาวกลิช ผมเปิดให้คนอื่นได้เคนนี่ดาวกลิชบ่อยนะกูขอบ้าง <laughs> น้องสายขอบ้าง ไม่มีว่ะสกอตแลนด์เซอร์เบียเนวันดาวิดิช เอานะ ผมเอาครับ สวีเดน ลาสันได้ครับ เดี๋ยวผมไปตอบนะ เปิดนะ สาม อาร์ ครับ รัสเซีย โรมาเนีย ไอร์แลนด์เหนือ ไอร์แลนด์เหนือก่อน รอยคีน ไม่มี โรมาเนีย จอร์จี้ ฮัตจี้ ไม่มีครับ รัสเซีย เลฟยาชินจอมหนึก จัดไป ไม่มี ไนจีเรีย เจเจ โอโกชา จัดไป ไม่มีว่ะ ไอร์แลนด์เหนือ จอร์จเบส จัดไป ไม่มีว่ะ เม็กซิโก ฮิวโกซานเชส และหลุยส์เฮอร์นันเดส จัดไป ไม่มีว่ะ ฮังการี พูสแคส จัดไป ไม่มี ไอวอรี่โคส ดิดิเย่ ดร็อกบา ตำนานสิงห์บลู จัดไป ไม่มีว่ะ เจแปน แดนอาทิตย์อุทัย แดนราเมงอูด้งซูชิ จัดไป ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ เจแปนไม่มีครับ เดนมาร์ก ชไมเคิลสุดหนึบ และลาวดูฟสุดฮา จัดไป ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ ฟินแลนด์ ดินแดน ลิตมาเน่น จัดไป ไม่มีว่ะ กาหน้า แดน ซี ดี เอ็ม สุดหนึบ ไม่มีว่ะ แคเมรูน แดนซาเมลเอโต จัดไป ไม่มีว่ะ โครเอเชีย สายช่างทองซูเคอร์ จัดไป ไม่มีว่ะ เช็ค ดินแดนจอมหนึบ ปีเตอร์เช็ค และพาเวลเนตเวด ผมสวย จัดไป ไม่มีว่ะ บัลแกเรีย ตูดเด็กไม่ถึง ฮีสโตรกสตอยขอบ จัดไป ไม่มีว่ะ ท็อปเก้าครับผม อยู่ในเก้าชาติหลักเหมือนเดิม โอเค มาครับผมเก้าชาติครับผมจะเริ่มที่ อาร์เจนตินาก่อนแล้วกัน อาร์เจนตินาเพราะอาร์เจนตินาไม่มีมาราโดน่าแล้วเหลือสามตัว เครสโปเวลอน แล้วก็ไซติกากาก สามตัว อาร์เจนตินา จัดไป ไม่มีครับอาร์เจนตินา ไม่มีเยอรมนี เดี๋ยวเยอรมนีไม่ต้องซ่อนหรอก ซ่อนหน่อยดีกว่า เสียว เยอรมนี จัดไป ไม่มีครับ ไม่มีครับสเปน สเปน จัดไป ไม่มีครับสเปน ไม่มีครับ มาดีมาดีมาดี <laughs> โปรตุเกา โปรตุเกา จัดไป เอ๊ะ อ๋อไม่มีไม่มีนี่มันเซมิโดนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีครับโปรตุเกาฝรั่งเศส จัดไป อันนี้เอ็มบัปเป้ทีวายยืมไม่มีครับฝรั่งเศส ไม่มีครับเนเธอร์แลนด์มา เนเธอร์แลนด์ อยู่เนเธอร์แลนด์ว่ะ เจอแล้วครับเราเจอแล้วเราเจอ เราเจอแล้ว อยู่เนเธอร์แลนด์ว่ะ เนเธอร์แลนด์มีใครบ้างคูมัน ตัวกากากก็เยอะนะเนเธอร์แลนด์เพราะว่ากองหน้ากากากเยอะครับ ฟานิสโรย เอ่อเดี๋ยวมีถ้ากองหน้าก็จะมีที่แบบกากากมีฟานิสรอยแพทริกไคลเวิร์ด ฟานบาสเตนฟานเพอร์ซี่ โอมาไม่มีแล้วโดนเอาออก เอ่อถ้า จี เค วันเดอร์ซา ซี บี โคมันโอ้โหยี่ตัวกากากเยอะครับ เซดอฟเงี้ย เออรายการเงี้ย ตัวดีๆก็มีแค่ยอนคราฟกับกุลิตอะ มีแค่ครับกับกุลิตครับที่เหลือนี่แม่งแทบจะ จี จี หมดเลยนะ สโมสรแรกครับที่น้องเขาสังกัด สโมสรเดี๋ยวผมปิดผมจะปิดแชทนะผมจะยังไม่ดูแชทนะเพราะว่าเดี๋ยวบางบางทีแชทแม่งดูสโมสรแรกแม่งรู้เลยว่าใครผมไม่รู้เดี๋ยวมันจะเป็น spoil ตัวเองซะงั้น เดี๋ยวคนดูจะ spoil ผมซะงั้นเดี๋ยวผม สโมสรแรกที่น้องเคยสังกัดครับผม Club career อาแจ็กซ์ มิลาน บาซ่า ผมว่าคนดูต้องดูแล้วเลยแต่ผมขอนึกก่อน แจ็คมิลานบาซ่า แจ็คมิลานบาซ่า นิวคาสเซิล มีนิวคาสเซิลด้วยวะ บาเลนเซีย ใครวะผมยังไม่รู้เลย พี เอส พี ใครไว้เฮีย ลีวใครวะกูไม่รู้ ใครวะ ใครอ่ะ หมดแล้ว แม่งเคยมาอยู่นิวคาสเซิลด้วย แพท
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
แม่ง composure แปดสิบเอ็ดอี ป่วย ศูนย์หน้าไอคอน เอ็ม เอ็ม rate เก้าสิบสองแม่ง composure แปดสิบเอ็ด ปวดสมองเลย เขามีโดอ้วน ผมมีใครเวิร์ด เขามีโดอ้วน ผมมีใครเวิร์ด เออ เจ็ดแค่ไคเวิร์ดไอ้เหี้ยโคตรโหดแพทริกไคเวิร์ดลงมาในสนามไม่ถึงสิบนาทีครับซัดไปหนึ่งตุงแพทริกไคเวิร์ดอย่างเอาหูยมงโคตรแรงอ่ะไคเวิร์ดอย่างเอาครับไคเวิร์ดอย่างเอาอู้เซปักตะก้อก็มาเซปักตะก้อก็มาเซปักตะก้อเฮ้ยโคตรโหดเลยว่ะมันเก่งมากเลยครับเฮ้ยผมว่ารีบไปซื้อกันมาใช้เลยนะเว้ยเดี๋ยวโดน nerf แน่ๆครับ composure หน้าการ์ดแปดสิบกว่าของจริงร้อยสองร้อยกูสองร้อยกว่าครับผมว่าจริงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรเอาเลยว่ะเจอท่าเซปักตะก้อเมื่อกี้เข้าไปกูช็อกอะไอ้เหี้ยคู่แข่งคงงงไงไอ้เหี้ยแม่งมาแบบเฮ้ยแม่งเซปักตะก้อเฉยสวยปิโลไปโคเรมาไม่ออกโคเรสมายังไงโอ้โหอลันติดบล็อกดีโลมีโอ้โหเหี้ย เอาตัวรอดมาได้เอาจริงนะเว้ยเอาตัวรอดมาได้แมตช์นี้เพราะแพทริกไคเวิร์ดนะเว้ยแมตช์นี้รอดคืออานายเขาเงียบกว่าไคเวิร์ดผมอะใครได้ man of the match เฮียปีโลอะไม่ใช่ไคเวิร์ดรอดมาได้เฉยครับเพราะแพทริกไคเวิร์ดอันนี้ลูกยิงอา ไน เขา tap in เลอะโล่งๆครับไอ้เหี้ยแล้วแต่ดูดิดูไคเวิร์ดนะเว้ยดูนะครับโอ้โหลูกนี้โคเรมาคอสแล้วโถมวารานเอาไม่อยู่ครับวารานเอาไม่อยู่โถมจังหวะนี้แพทริกไคเวิร์ดวิ่งมาครับวารานถอยอย่างนี้โดดขึ้นก่อนแล้วได้โขกลูกนี้เรียบร้อยครับลูกนี้ครับเซปักตะก้อโกครับดูเซปักตะก้อ finishing เซปักตะก้อสไตล์เฮ้ยจุ๊บ เซปักตะก้อสไตล์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บโอ้โหแม่งยิงท่ายากเกินดียิงเข้าไปได้ไงแม่งยิงท่ายากเกินดีอ่ะ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม